ฮะ น่าจะไปบริจาคมาแล้วคนกลับบ้าน
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับลูกเพจ สวัสดีครับเช้านี้สายนี้สิไม่ใช่เช้านี้ละ <laughs> เช้าไอสายนี้ที่ลง พี พี อี เหมือนเดิมนะครับลง พี พี อี เหมือนเดิม มาแล้วพี่นะครับนะวันนี้มีของมาส่งอีกแล้วนะครับไอเทมป้องกันการติดเชื้อเพื่อบุคลากรทางการแพทย์นะครับสวัสดีลูกเพจทุกคนครับเสียงชัดเจนภาพชัดเจนดีไหมเช้านี้อยู่ที่ลง พี พี อี เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ที่กำลังลำเลียงลงจากรถนะครับเป็นไอเทม พี พี อี มีอะไรบ้างนะครับพี่ที่มาส่งวันนี้
มีหน้ากากอนามัยทางการแพทย์
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นชุดทางการแพทย์
เป็น พี พี อี ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมโอเค โอ้โห
ที่ได้เลเวลหนึ่งสี่หนึ่งสองหกครับ
อ๋อฮะเป็นเป็นมาตรฐานเกรดเกรดแพทย์เลยใช่ไหมพี่โอเคอันนี้แหละที่เราต้องการ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ได้ Type ทู อาร์ ซึ่งเป็นมาตรฐานการแพทย์ที่สูงสุดในยุโรป
อืมโอเคครับพี่ นี่แหละนะครับเราคัดสรร แบบมาตรฐานทางการแพทย์นะครับให้ทีมด่านหน้าเราเลยไม่ว่าจะเป็นทีมหมอทีมอสมกู้ภัยหรือว่าทางทีมวัดนะครับผู้ที่ต้องไปคลุกคลีหรือว่าทำงานหน้างานที่อยู่กับผู้ป่วยโควิดเนี่ยเราต้อง ป้องกันสุดๆเลยนะครับลูกเพจสวัสดีครับชัดเจนเนาะเสียงชัดเจนภาพชัดเจนดีนะครับตอนนี้พี่ๆเขากำลังลำเลียง ลำเลียงของนะครับลงตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นทีมแพ็คของเรานะครับ ลูกเพจอยากจะบอกว่าวันนี้เช้าวันนี้ตื่นมาตกใจหนักกว่าเดิมอีกนะครับเมื่อเช้าที่เห็นเพจอีจันลงไปก็คือ ยอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ คือต้องบอกว่าไม่เคยชินกับตัวเลขที่มันหมื่นกว่าหมื่นกว่า นี่ตื่นมาเช็คโทรศัพท์ปุ๊บตกใจอีกแล้วนะครับ วันนี้เสียชีวิตอีกร้อยกว่านะครับ โอ้โหไม่เคยชินกับการสูญเสีย ไม่เคยชินกับตัวเลขที่มันพุ่งสูงแบบนี้เรื่อยๆเลยอ่ะนะครับไม่เคยชินกับการสูญเสียที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ไม่เคยชินกับตัวเลขหลักหมื่นที่มัน พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันไม่มีวี่แววว่าจะลดลงด้วยนะครับลูกเพจเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างขั้นสุดเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับลูกเพจทุกคนเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ด้วยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งกำลังใจที่ลง พี พี อี ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เป็น พี พี อี มาตรฐานเลยนะครับพี่ๆเขาบอกเป็นเกรดหนึ่งสี่หนึ่งสองหกที่มันจะมีวงกลมสามวงซ้อนกันนะครับ โอ้โห ผู้หญิงตัวเล็กๆแข็งแข็งแรงมากนะครับที่มันจะมีวงกลมสามตัวซ้อนกันอะนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นเลขหนึ่งสี่หนึ่งสองหกเป็นเกรดมาตรฐานทางการแพทย์เลยนะครับเนาะที่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ ให้ทีมแพทย์ทีมอสมทีมโรงพยาบาลนะครับทีมอสมแล้วก็ทีมวัดด้วยนะครับ โอ้มันหนักมากๆเลยนะมันหนักมากๆต้องค่อยๆค่อยๆ ถูๆไถๆมาแบบนี้นะครับ ยังไม่หมดเลยอะนะครับลูกเพจ
อันนี้ไซส์ L ครับ
งั้นเดี๋ยวรอเช็คของ
โอ้มีหลายไซส์เลยนะครับ
รอเช็คของสักครู่นะคะพี่ รอเช็คของสักครู่
สวัสดีครับลูกเพจสวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่เช้านี้นะครับ อยากจะบอกว่าเสพข่าวกันได้นะเสพข่าวกันได้แต่ว่า เนาะหลายๆคนถ้าจัดการกับตัวเองไม่เป็นนี่ก็ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลยเหมือนกันนะครับโครงการนี้นะครับโครงการนี้จับมือกับเรื่องเล่าเรื่องเล่าเช้านี้นะครับเนาะ นะเพื่ออ่าเพื่อทีมแพทย์เพื่อคนด่านหน้าทุกคนเลยนะครับเพื่อคนด่านหน้าที่กำลังต่อสู้กับโควิดอยู่นะครับ อยากจะบอกว่าโครงการของอีจันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีหลายต่อหลายมากๆเลยนะครับที่ที่ยื่นมือเข้ามาจับมือกับเรานะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะมีหลายหน่วยงานและก็มีลูกเพจหลายคนที่ ร่วมบุญกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสมทบเงินนะครับเอาไปซื้อชุด พี พี อี หรืออุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อนะครับหรือแม้กระทั่งส่งชุดมาเองซื้อชุดมาเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะส่งมานะครับก็จะมีข้อแม้นิดนึงนะครับไม่ใช่ข้อแม้หรอกแต่ว่าเป็นเงื่อนไขนะครับที่มาตรฐานของชุด พี พี อี หรืออุปกรณ์ตรงนั้นนั่นน่ะมันก็จะต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับได้มาตรฐานทางการแพทย์นะอย่างที่เราบอกไป นะ ตื่นมาก็ฟังข่าวหดหู่ใช่จริงๆนะครับจริงๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้ยอดมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยอะนะครับยอดแบบไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลยนะครับ นี่นะครับที่เห็นว่าอุปกรณ์ พี พี อี ของเราที่มันเต็มลงเนี่ยนะครับต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับต้องขอบคุณสถานที่ด้วยตึกไมสตาร์นะครับตึกไมสตาร์ที่ เอ่อเขาน่าจะทำเขาทำธุรกิจนะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับการเติมเงินโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับตึกไมสตาร์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราได้ จัดทำ ลงแพ็ค พี พี อี นะครับนี่นะครับ แล้วก็ เมื่อเช้านี้นะคะมาถึงลงปุ๊บนะครับ พี่ปวีนานะครับหงสกุลนะครับก็ เอาข้าวมาให้ด้วยนะครับเป็นวันนี้วันนี้ทานข้าวมันไก่นะน้องเต้ยนะพี่ ทีมงานพี่ปวีนาบอกทานข้าวมันไก่นะวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมูลนิธิปวีนาที่สนับสนุนอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นให้กับทีมแพ็คด้วยนะครับ สวัสดีจ้าพี่อารมณ์ฮอต
เวลาดูของแท้
นะตะกี้ก็บอกว่าขอบคุณตึกไมสตาร์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับโอเคตอนนี้คิดว่าน่าจะลำเลียงลงรถหมด นะครับแล้วก็มีเคอรี่ด้วยนะครับคิดว่าวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราแพ็คไป ค่ะพี่เคอรี่ใจดีนะครับก็จะมา
ถ้าเป็นของปลอม
รับอุปกรณ์นะครับไป
บางเลยนะครับ
ไปอ่าไปส่งให้กับปลายทางของเราคิดว่าวันนี้นะครับคิดว่าวันนี้จะมีการแพ็คอ่า ปลายทางสี่สิบห้าโรงพยาบาลนะครับเป้าหมายเนาะต้องช่วยกันต้องช่วยกันโอเค เป้าหมายสี่สิบห้าโรงพยาบาลนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเช็คสต็อกแล้วก็ดูไซส์กันอยู่นะครับ
อันนั้นสอง เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่
ส่งกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามภารกิจการแพ็คเพื่อทีมแพทย์นะครับวันนี้เป้าหมายสี่สิบห้าโรงพยาบาลนี่แหละครับนี่คือรถแห่งความหวังของเรานะครับไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะคือพี่เขาต้องมาส่งอุปกรณ์เอ่อ พี พี อี ต่างๆชุด พี พี อี ต่างๆอุปกรณ์ป้องกันเชื้อต่างๆนะครับ ก็คือ มันเป็น rare item มากๆเลยนะครับลูกเพจตอนนี้มันหายากมากๆเลยนะครับ และยิ่งตอนนี้ราคาสูงด้วยนะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งหายากแถมราคาสูงอีกต่างหากนะครับ ดูก่อนอันนี้ที่ใส่มาในลำรถเมื่อสักครู่นี้โอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็พร้อมแพ็คแล้วนะครับเบื้องต้นนะเบื้องต้นเป้าหมายสี่สิบห้าโรงพยาบาลนะครับ เอ่อใครใครที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเอ่อมีคนติดโควิดอยู่ที่บ้านรอตรวจรอรักษาหรือว่าอยากกลับบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปที่หน้าเพจอีจันนะครับทุกเพจเข้าไปที่หน้าเพจอีจันแล้วก็ที่ cover น่ะที่หน้าปกของเพจน่ะนะครับมันจะมีมันจะมี คิว อาร์ code นะครับพร้อมกับโพสต์ที่เราบอกว่าใครที่ติดโควิดอยู่ต้องการเตียงรักษา ใครต้องการเอ่อกลับบ้านไปรักษาที่บ้านเกิดหรือว่าใครต้องการความช่วยเหลือทางออกซิเจนอะไรต่างๆนะครับสแกน คิว อาร์ Code ไปลงทะเบียนไปเล่าเรื่องราวให้กับเอ่อไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็รอทีมงาน รอทีมงานติดต่อกลับไปนะครับรอทีมงานติดต่อกลับไป ตอนนี้เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้มันวิกฤตจริงๆมันวิกฤตมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าแค่ยอดวันนี้เนี่ยแค่ยอดวันนี้มันก็เพิ่มขึ้นแบบ เป็นหมื่นหกแล้วนะครับยอดเพิ่มขึ้นแบบ เห็นแล้วแบบอืม นะครับมันมันตกใจมากๆโอ้โห ไม่คิดว่าเออ มันจะขนาดนี้นะครับอีกเสียชีวิตอีกนะครับยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกๆคนด้วยนะครับ จากหัวใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับมันเป็นการเสียชีวิตที่ หดหู่เหลือเกินนะครับลูกเพจเสียชีวิต ทั้งทั้งที่ไม่ได้พูดส่งเสียกันไม่ได้เห็นหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ โควิดมันพรากชีวิต คนที่เรารักไปแบบน่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กัน
แต่อันนี้พี่กลัวเข้าสต็อกนะ
อันนี้เอามาให้ทีมงานครับ
อ๋อ เต้ยเต้ยพี่เขาไว้ทีมงาน
จริงเหรอ sanitizer ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เต้ยได้เลย
ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงครับ
นี่ อ่าได้ได้มามา <laughs> ขอบคุณนะครับ เป็นอะไรเป็นเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมนี่ลูกเพจครับพี่พี่เขาเอามาให้นะครับเป็นเจลแอลกอฮอล์ขอบคุณมากนะครับพี่ครับเอามาให้ทีมงานนะครับทีมงานก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยดีๆเช่นกันนะครับอุ้ยหนักเหมือนกัน
เจลครับ
อ่างั้นยังไม่เอาเข้าแพ็ค
นะครับ โอเคอันอันนี้พี่รอเอกสารใช่ไหม โอเค อ๋อเช็คของก่อนนะครับเราต้องเช็คของให้ชัวร์ก่อนเนาะ
เอาออกไปวางแล้วเดี๋ยว
อืมหดหู่ใจเห็นคนนอนตายนะครับใช่ใช่ใช่
ห่อละห้าสิบชิ้นครับ
เดี๋ยวให้ดูทีมงานทำงานกันอย่างขยันขันแข็งมากๆเลยนะจ๊ะ
ครบครบ
อุ้ย <laughs> จัดของเข้าสต็อกนะจ๊ะหวัดดี <laughs> เห็นกล้องแล้วต้องยกมือไหว้ใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค จัดของก่อนจัดของก่อนก่อนแพ็คอย่างเต็มกำลังนะครับลูกเพจอุ้ยแต่ตัวนี้ตรงนี้เสียงมันเข้าแบบพัดลมเข้าไหมอ่ะ อันนี้จะเป็นของล็อตที่มาส่งใหม่ดูลูกเพจตั้งวันแรกที่เราอยากจะให้เห็นภาพกว้างๆมากเลยอ่ะตอนไลฟ์สดมันกดกล้องวายไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะถอยออกมา ดูดู วันแรกที่เรามาก่อตั้งลง พี พี อี อ่ะนะครับคือมันโล่งมากเลยจะพาเด็กมาวิ่งเล่นสักสิบยี่สิบคนก็ยังได้เลยแต่ว่าณตอนนี้นะครับช่องทางเดินนี้ต้องต้องแบบโอ้โหจัดของเข้าเป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยนะครับคือไอเทมป้องกันการติดเชื้อเนี่ยคือหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือลงของเราก็ต้องรองรับอย่าง เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เกือบจะล้นลงแล้วนะครับเส้นทางเดินในลงเนี่ยมันมีแค่นิดเดียวเองนะครับ เนาะโอ้โหมีแต่ของป้องกันเชื้อทั้งนั้นเลยนะครับดู อันนี้ก็เป็นอะไร ซี พี อี เป็นถุงมือนะครับเป็น ซี พี อี นะโอ้โหดู
ใช่ไหมครับเตอร์
ถุงมือมีแป้งถุงมือไม่มีแป้งถุงห่อศพหน้ากากคอมมี่นะครับคอมมี่อย่างที่เมื่อวานพี่ขวัญบอกนะครับคอมมี่ก็ร่วมทำบุญกับเราด้วยนะครับ หนึ่งพัน ชิ้นที่เราสั่งไปหลายพันชิ้นอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องที่ขึ้นขึ้นไว้เตรียมแพ็คนะครับตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นในส่วนของหน้ากากอนามัยนะคะคุณลูกเพจขา นี่ส่วนของหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น พี พี อี โอ้โห ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ L เยอะเนาะเพราะว่านะเออเยอะเยอะเยอะแล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล อันนี้ อันนี้ไม่รู้เขาเขาแยกยังไงนะนี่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 น่าจะไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวต้องให้พี่ๆทีม ทีมแพ็คของเรามามาดูเขาเขารู้เขาจัดเขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนของเขา อืม โทษนะครับพี่ ว้าว อันนี้สมาชิกใหม่ของเรานะครับ มาช่วยแพ็ค <laughs>
ใบเซอร์จะอยู่ด้านในสุดนะครับ ผม
โอ้โหทุกคนกำลังแกะแล้วก็นับ พี พี อี อย่างขมักเขม้นนะจ๊ะลูกเพจ
การจะต้องเอาเข้าสต็อกเลยไหมเข้าเริ่มเลยไหม
เขียนไง
นะ
เขียน
ว่าจะเอาเข้าเลยไหม
เขียนบัวเข้าเลยเปล่า
อย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวพอเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ปูจะนับสต็อกส่งอีกทีแล้วค่อยเข้าครับ
อ๋อครับครับครับ
ก็นะครับ
ใช้ด้วยนะดูขาของ
อ่ะดูภาพรวม สวัสดีโอ้แม่เกดไม่เห็นนานเลยแม่เกดสวัสดีจ้าอีเต้ยสวัสดีค่ะแม่เกดหายไปไหนมา ไม่เห็นนานเลยอ่ะทีมงานต้องปลอดภัยตัวนะเจ้าเป็นความห่วงใยจังหวัดแพร่อ้าวน้องเต้ยก็อยู่จังหวัดแพร่นะครับสวัสดีครับสวัสดี ขอบคุณมากๆครับที่เป็นห่วงกันเนาะนะช่วงนี้ทีมงานก็ต้องดูแลตัวเก่า นะครับทีมงานก็ต้องดูแลตัวเก่าลูกเพจก็ต้องดูแลตัวเก่าตัวเนอะ ไหนคนเหนือคนเหนือขอเสียงคนเหนือขอเสียงคนจังหวัดแพร่หน่อยเร็ว เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานเราส่งไปแล้วนะครับหลังเมื่อวันนั้นนะครับวันวันแรกเลยหลังจากก่อตั้งเอ้ยก่อตั้งว่ะอ่าขึ้นทรงลง พี พี อี เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นทรงลง พี พี อี เราก็แพ็คนะครับเป้าหมายตอนนี้สิบเจ็ดโรงพยาบาลส่งไปถึงแล้วนะครับเมื่อวานพี่ๆเขาส่งภาพกลับมาแล้วก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณทางเพจอีจันนะครับพี่เคอรี่มารับไปแล้วก็ส่งถึงมือด่านหน้าเรียบร้อยแล้วสิบเจ็ดโรงพยาบาลที่สกลนครนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะก็เราส่งไปทันเวลาพอดีนะครับเราส่งไปทันเวลาในช่วงวิกฤตตรงนี้นาทีวิกฤตตรงนี้เนี่ยเราพยายามส่งไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะส่งได้นะครับอย่างที่บอกว่า อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อนี่มันเป็น rare item มากๆเลยนะครับโอเค rare item คือมันหายากด้วยนะครับ หายากไม่พอแพงอีกต่างหากนะ <laughs> ก็มีหลายๆหน่วยงานหลายๆพื้น หลายๆหลายๆที่หลายๆบริษัทนะครับที่ใจดีร่วมทำบุญกับเราด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่ในเนี้ยเป็นเป็น บางเจ้านะครับได้ในละได้มาในราคาพิเศษด้วยนะครับ ทุกคนณนาทีนี้ร่วมทำบุญกับอีจันเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆเลย ก่อนหน้านี้คุณตันอิชิตันนะครับก็ ให้ความช่วยเหลือเรานะครับให้ความช่วยเหลือเรานอกจากจะมีศูนย์พักคอยขึ้นมาแล้วก็ส่งน้ำด่างมาให้ที่บ้านอีจันอีกนะครับเอาไปแจกจ่ายนะครับเอาไปแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่เดือดร้อนนะครับมีน้ำอะไรมีน้ำม้าทองด้วยนะครับนี่ มีน้ำม้าทองด้วยนะครับ วันนั้นเราก็เอาไปแจกให้กับผู้ป่วยโควิดด้วยนะครับผู้ป่วยโควิดที่รอเตียงอยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนมื้ออาหารนะครับพี่พี่ปวีณาหงสกุลนะครับมูลนิธิเพื่อเด็ก และสตรีนะครับ ก็สนับสนุนข้าวเช้าเอ้ยไม่ใช่ข้าวเช้าข้าวกลางวันแล้วก็ข้าวเย็นด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ปิ๊กมากนะครับแต่ละวันนี้นะครับกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะจ๊ะพี่ปวีณาจ๋า สิงอีจันทุกวันเมื่อวันก็ร้องไห้สงสารช้างจะโอ้ยใช่ไหมใช่ตอนนี้ความเดือดร้อนมันมันแผ่ไปทุกหย่อมย่าเลยจริงๆนะครับแม้แต่ช้างควานช้าง ทุกคนแบบอืมมันเดือดร้อนจริงๆนะครับมันเดือดร้อนมันวิกฤต มันวิกฤตมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้มันก็เอ่อก็เป็นถุงยางชีพนะครับ ถุงยางชีพในนี้มีอะไรเดี๋ยวดู โอ้มีเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเดี๋ยวก่อนขออนุญาตคลี่ก่อน มีปลากระป๋องมีน้ำมันพืชมีข้าวสารอาหารแห้งอะนะครับลูกเพจ เนาะฟิลคล้ายๆกล่องกำลังใจของเรานะครับ เนาะอ่ะ ล่าสุดก็คือมัดไม่ได้แล้วลูกเพจอ่ะเดี๋ยวมามัดนะจ๊ะฝากไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็เป็นไอเทมขยะ นะครับเป็นขยะเป็นถังน้ำ นะครับเป็นถังน้ำแข็งต่างๆที่ ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับมีถ้วยร้อนด้วยนะครับเป็นมาม่าถ้วยร้อนนะครับ เยอะมากๆครับเยอะมากๆครับลูกเพจมีมี เอ ไอ เอส ด้วยนะครับที่ ส่งซิมมาให้เรา ที่จะประสานเกี่ยวกับผู้ป่วยหาเตียงอ่ะนะครับแล้วก็มี มี True ด้วยนะครับ True Move ส่งเครื่องมาให้เรานะครับส่งเครื่องโทรศัพท์มาให้เราช่วยโทรประสาน เคสหาเตียงนะครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับถ้าไม่มีปักกะตืนนี่โอ้ความจำน่าจะจำไม่หมดจริงๆนะครับคือมีผู้ใหญ่ใจดี ส่งความช่วยเหลือมาเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็มีอีกแบรนด์ I am นะครับแบรนด์ I am ก็จะเป็นทั้งเสื้อนะครับแล้วก็มีไวนิลเนี่ย ไวนิลของลง พี พี อี อีจันแล้วก็สติกเกอร์ทุกอย่างทุกโครงการนะครับ I am ก็สนับสนุนเราด้วยนะฮะ ในส่วนของตรงนี้คุณแม่โน้ตนะคะก็กำลังจะเตรียมโรงพยาบาลปลายทางวันนี้เนาะที่เราจะแพ็คนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะวันนี้
เมื่อวานพัดก่อนพี่
นี่ เราจะกวนเขาเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะสับสน
เขาจะเขาจะลืมค่ะเขาแก่แล้ว
เออถ้าสิบห้าลังก็จะเป็นหกร้อย
แวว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 ว่าวันนี้สี่สิบห้าโรงพยาบาลปลายทางนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะแพ็คด้วยกันรีบแพ็ครีบส่งนะครับในนาทีฉุกเฉินตรงนี้ส่งได้เร็วเท่าไหร่ดีเท่านั้นนะครับลูกเพจ โอเคเดี๋ยวเริ่มแพ็คแล้วก็จะมาขึ้นไลน์ให้ลูกเพจได้ดู ความคืบหน้าในการทำงานของเราด้วยนะครับ เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าวันนี้มีกี่โรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรบ้างจะได้รับนะครับในนาทีนาทีวิกฤตตรงนี้ช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนับสนุนนะครับอ้อฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หน้าเพจอีจันตอนนี้มีเปิดรับบริจาคอยู่นะครับรับบริจาคใครมีกำลังเป็นเงินนะครับก็ส่งมาสมทบบุญกันได้นะครับเพื่อที่จะจะจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อให้กับทีมแพทย์ทีมด่านหน้าทีมคุณหมอพยาบาลทีมอสมทีมกู้ภัยแล้วก็ทีมวัดสัปเหร่อนะครับที่ต้องเผาศพผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะจัดซื้ออุปกรณ์ไปให้พวกเขาเพื่อได้ป้องกันตัวเองนะครับทำงานด้วยใจร่างกายก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับเนาะ บริจาคเป็นเงินเข้ามาได้ซื้ออุปกรณ์ ชุด พี พี อี มาบริจาคเราก็ได้แต่มีมีเงื่อนไขนิดนึงว่าจะต้องเป็นมาตรฐานนะครับเราแจ้งไว้แล้วในเพจอย่างละเอียดเหมือนกันนะครับว่าจะต้องมีตัวกำกับอะไรบ้างนะครับเป็นมาตรฐานอะไรบ้างหนึ่งสี่หนึ่งสองหกนะครับเป็นวงกลมสามอันซ้อนกันนะครับถ้ากำกับอยู่หน้าซองได้ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะบอกมาตรฐานได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่าง มันจะอยู่หน้าซองแบบนี้นะครับพี่เพจมันจะอยู่หน้าซองแบบนี้
มันต้องแกะออกมา มันจะอยู่ใน
นี่เดี๋ยวจะอุ้ยขอโทษจ้ะพี่ เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดู มันจะต้องมีกำกับแบบนี้นะ
ไซส์ L หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบชุดนะ
นี่ หนึ่งสี่หนึ่งสองหกนะครับเป็นวงกลมอุ้ยสี่อันนี่เนาะสี่อันมีข้างในอีกอันหนึ่ง
สอง เอ็กซ์ แอล
นะครับ
เอาไซส์ L ก่อน
จ้าน้องเต้ยคนแป้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่ อย่าลืมสัญลักษณ์นี้นะครับมาตรฐานที่แพทย์สามารถใช้ได้แล้วก็ป้องกันเชื้อได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูการติดการทำงานของเราเรื่อยๆนะครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกับทุกคนจริงๆนะครับทั้งคนติดตามแล้วก็ทั้งคนที่มีกำลังส่ง เข้ามาช่วยเหลือเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าชุด พี พี อี นะครับลูกเพจ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปจ้ะลง พี พี อี ยังอยู่ตรงนี้อยู่เคียงข้างทุกคนสู้วิกฤตไปด้วยกันจ้า